ชายสองคนกับทางเดินแห่งชีวิต กาลครั้งหนึ่ง มีชายสองคนชื่ออาทิตย์และจันทร์ พวกเขาทั้งสองต่างก็อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต อาทิตย์เป็นคนที่มี Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว เขามักจะคิดว่าความสามารถของคนเราเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อไหร่ที่ต้องเจอกับงานยากๆ อาทิตย์ก็จะถอนหายใจและบ่นว่า ฉันทำไม่ได้หรอก เขากลัวความผิดพลาดมาก จนไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ ๆ พอเห็นเพื่อนคนอื่นประสบความสำเร็จ เขาก็จะรู้สึกอิจฉาและท้อแท้ เพราะคิดว่าตัวเองคงไม่มีทางเก่งได้เท่าคนอื่น อาทิตย์เหมือนคนที่ถูกล่ามโซ่ไว้กับกรงขังแห่งความกลัว แทนที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เขากลับเลือกที่จะนั่งอยู่กับที่ และปิดกั้นโอกาสที่จะเติบโต ส่วนจันทร์นั้นมี Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต เขามีความเชื่อมั่นว่าความสามารถของคนเราสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆ ด้วยความพยายาม เมื่อเจองานที่ยากลำบาก จันทร์จะยิ้มและพูดว่า น่าสนใจ ฉันจะได้เรียนรู้จากสิ่งนี้ จันทร์ไม่กลัวความผิดพลาดเลย เขาถือว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญ ความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกท้อแท้ แต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้เขาฮึกเหิม เขาพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การก้าวเดินของจันทร์เหมือนการไต่บันไดแห่งความสำเร็จ แต่ละขั้นของบันไดประกอบไปด้วยความพยายามหรือ effort ความอดทนหรือ persistence และความเรียนรู้หรือ learning เขาก้าวเดินไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง จนในที่สุดก็ได้พบกับแสงสว่างแห่งความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้า ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชีวิตของเราก็เหมือนทางเดิน การจะไปถึงจุดหมายได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีพรสวรรค์มากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีกรอบความคิดแบบใด หากเรามีกรอบความคิดแบบเติบโต เราจะกล้าที่จะล้มเหลว กล้าที่จะเรียนรู้ และในที่สุดก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดครับ